ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ <coughs> ไปมาถึงใกล้เลย ก็ตอนนี้น่า2คลิปเหมือนเดิมนะครับปกมาแบบปกติแล้วนะครับ ถ้า6คลิปเหมือนทุกวัน ถ้า วันละ6คลิปคงไม่น่าไหวนะครับ เสียงน่าจะแหกก่อน ก็น่าจะวันละ2คลิปเหมือนเดิมนะครับถ้ามีเวลาว่างอาจจะได้3 ถึง 4คลิปนะครับ ก็แล้วแต่วันนะครับ ก็ มีอะไรจะพูดนะครับไปรับชมรับฟังคลิปกันเลยนะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับไป The Wizard World โลกแห่งพ่อมด ตอนที่204 แฟลน1 อินทรีเหมือนจุดสีดำที่กำลังเดินผ่านในฉากสีดำที่ไร้ที่สิ้นสุด ดวงจันทร์สองดวงที่มีแสงสีขาวถูกเมฆหนาปิดกั้น แองเจเล่ก้มตัวลงบนหลังของอินทรีใบหน้าของเขาซีด เขาเอนไปทางด้านข้างและมองลงไป ระหว่างป่าที่มืดมิดมีรถม้าหลายคันกำลัง ไปข้างหน้าอย่างช้าๆ พร้อมกับแสงไฟ สีเหลืองข้างทาง พื้นที่ข้างหน้าแองเจเล่เป็นร่องรอยของแสงสีแดง บางคนอาจจะตั้งกองไฟในป่า แองเจเล่เอากล่องดำออกมาจากแขนเสื้อ และเปิดมันอย่างระมัดระวัง ภายในมีลูกแก้วคริสตัลขนาดเท่ากำปั้น มีจุดแสงสีน้ำเงิน รวมตัวกันอยู่ตรงกลางของลูกแก้ว พวกมัน เป็นทรายเรืองแสงประเภทพิเศษ เขากดนิ้วชี้ลงบนผิวของลูกแก้ว ในนามของลิซาเบธ โจเนส เขาร่ายคาถา <coughs> จุดแสงสีน้ำเงินดูดซึมเข้าไปในนิ้วของเขา และแสงก็หายไปในไม่กี่วินาที ม้วนหนังสือน้ำเงินค่อยๆคลี่ตัวเองข้างสายตาของแองเจเล่ ม้วนลอยขึ้นในอากาศ มันถูกล้อมรอบไปด้วยประกายสีน้ำเงิน และขอบของมันถูกตกแต่งด้วยลวดลายเงินที่ซับซ้อน ในขณะเดียวกัน ม้วนก็เปลี่ยนเป็นอานุภาพพลังงาน และเริ่มจางหายไปในอากาศ แสงสีน้ำเงินทำให้ใบหน้าของแองเจเล่สว่างไสว เขาจดจ่ออยู่กับการอ่านข้อมูลบนม้วน ในอีกด้านหนึ่งซีโร่ก็โอนทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เขาเห็นเข้าไปในที่จัดเก็บ รูนสีน้ำเงินและข้อความที่เข้ารหัสปกคลุมม้วน บางคำยากที่จะเข้าใจ10 นาทีต่อมา แองเจเล่หายใจเข้าลึกๆ เขารู้สึกดีขึ้นมาก ในที่สุดมันก็เสร็จสิ้น คลื่นพลังจิตที่ข้าตรวจพบอาจจะมาจากพ่อมดสองวงแหวน แฟลนผู้นำตระกูลโจเนส ตามรายละเอียดในหนังสือมีเพียงพ่อมดที่มีคาถาพิเศษสองคาถาผ่านวิธีใดวิธีหนึ่งที่จะได้รับฉายาพ่อมดสองวงแหวน พวกเขาสามารถร่ายคาถาระดับสองได้ทันที แต่แองเจเล่ยังไม่รู้ว่าคาถาระดับสองสามารถทำอะไรได้ คาถาระดับหนึ่งถูกจัดเก็บเมื่อตอนที่เขายังอยู่ในโรงเรียน และคาถาระดับสองจำเป็นต้องมีใบอนุญาตพิเศษสำหรับพ่อมด เพื่อดู คลื่นพลังจิตที่แองเจเล่พบไม่นานมานี้น่ากลัว เขาอาจจำเป็นต้องเปิดใช้งานตราภาพลวงตา ที่พัฒนาเต็มที่ เพื่อหลบหนีจากคาถาติดตาม ภาพลวงตาสามารถเปิดใช้งานเต็มที่ ได้ อีกเพียงสองครั้งเท่านั้น อย่างไรก็ตามแองเจเล่ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นเช่นนั้นหรือไม่หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ของตราที่ดูดพลังงาน ที่ไม่รู้จักบางอย่างไว้มาก ตรายังปรับเปลี่ยนร่างกายของเขาและสายเลือดโบราณก็ยังคงพัฒนา ถ้าตราหายไปหลังจากใช้สองครั้ง การปรับเปลี่ยนมันก็จะไม่สมบูรณ์ ถ้าข้า ไม่ได้เรียนรู้วิธีการบีบอัดพลังจิต ข้าก็คงจะตรวจไม่พบคลื่น แองเจเล่ชี้ม้วนด้วยนิ้วชี้และมันก็เปลี่ยนเป็นจุดแสงสีน้ำเงินนับไม่ถ้วน ก่อนที่จะหายไปในอากาศ เขาหันหัวกลับไปและตรวจสอบสภาพแวดล้อม อาคารสีขาวได้หายไปจากสายตาของเขานานแล้ว แองเจเล่มองไปที่ท้องฟ้า เมฆหนาไม่ได้อยู่ที่นั่นอีกต่อไป มีแสงสีขาวล้อมรอบดวงจันทร์สองดวงในท้องฟ้ายามราตรี มีจำนวนดวงดาวนับไม่ถ้วนที่ดูเหมือนทรายที่แผ่กระจายไปทั่ว อุกกาบาตสองก้อนผ่านอากาศและหายไป แองเจเล่ก้มหน้าลง และวางกล่องดำไว้ในชุดเกราะ ขอโทษครับ ไว้ในถุงกระเป๋าของเขา การบินในท้องฟ้าที่เงียบเป็นประสบการณ์ที่สนุกและมุมมองที่สวยงามในจิตใจของเขา ทะเลสาบที่คุ้นเคยปรากฏในสายตาของแองเจเล่หลังจากผ่านไปสักพัก ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวสะท้อนอยู่บนผิวของทะเลสาบ เกือบจะเหมือนว่าดวงดาวตกลงในน้ำ อินทรีขาวค่อยๆลงที่หน้ารั้วด้วยกรงเล็บขนาดใหญ่ แองเจเล่โดดลงจากอินทรีทันที อินทรีร้องเสียงดังเหมือนม้าร้อง จากนั้นมันก็เหวี่ยงปีกและบินขึ้นไปในอากาศอีกครั้ง แองเจเล่เฝ้าดูอินทรีคอขาวบินห่างไปและหายไปจากสายตาของเขา สูตรควรจะเป็นของจริง ข้าต้องตรวจสอบอีกครั้ง ถ้าว่าได้วัสดุทั้งหมดหลังจากที่ปรุงยา ข้าควรจะเริ่มเตรียมสำหรับการก้าวสู่ขั้นต่อไป จ๋อม เสียงน้ำ ทันใดนั้นก็มีบางอย่างโดดออกจากน้ำและลงไปในไม่ กี่วินาที แองเจเล่เดินไปที่ทะเลสาบและก้มตัวลง ผิวของทะเลสาบที่ดูเหมือนกระจกสะท้อนร่างกายส่วนบนของเขาภายใต้แสงจันทร์ สลัวมีจุดแสงสีเขียวหลายจุดเรืองแสงในทะเลสาบ จุดแสงเขียวสีเขียวมีคู่และว่ายไปรอบๆ แองเจเล่มองเข้าไปใกล้ ขึ้นและตระหนักได้ว่ามันเป็นปลาที่มีดวงตาสีเขียวเรืองแสง น่าสนใจ เขาประหลาดใจเล็กน้อย แองเจเล่ยกมือซ้ายและจุ่มนิ้วเข้าไปในทะเลสาบ ทะเลสาบนั้นหนาวเย็น ไม่มีการเคลื่อนไหว ของผิวบนผิวน้ำ หลังจากผ่านไปหลายวินาที ปลาก็ว่ายไปที่นิ้วของแองเจเล่ จ๋อม เขารีบขยับมือออกจากน้ำ ปลาที่มีดวงตาสีเขียวกัดนิ้วของเขา เล็กน้อย แองเจเล่คว้าไปที่ปลาและเดินไปที่บ้าน แล้วก็จับต้มเด็กไม่ใช่ละ เขาเดินผ่านรั้วและเปิดประตู จากนั้นเขาก็เข้าไปในห้องหนึ่งบนชั้นสอง คริสตัลเรืองแสงสีขาวฝังอยู่ในผนัง ทำให้มีแสงสว่างในห้องเพียงพอ ห้องถูกแบ่งออกเป็นหลายส่วน บริเวณด้านหน้าของเขามีขวดสีดำ กล่องและชั้นวางของบนพื้น มีโต๊ะขนาดใหญ่หลายตัวอยู่ทางซ้ายของห้อง พวกมันปกคลุมไปด้วยอุปกรณ์ทดลอง เช่น ถ้วยแก้ว หลอดทดลอง และขวดแก้ว ทางด้านขวามีตู้สีขาวสูงที่ดูเหมือนตู้เย็น แองเจเล่เดินไปที่ตู้ เปิดประตูและโยนปลาไปในถุงน้ำแข็ง <coughs> ขอโทษครับ และโยนปลาไปในถุงน้ำขนาดเล็ก มีถังน้ำโลหะมากกว่า10ถังเรียงอยู่ในตู้ และพวกมันมีสีดำ เขาใส่ปลาแปลกๆส่วนใหญ่ที่เขาจับจากทะเลสาบเข้าไปในถังเหล่านั้น แองเจเล่เอาถังน้ำสีดำถังหนึ่งออกมาและปิดประตู เขาวางมันลงบนโต๊ะ จากนั้นก็นั่งลงและใช้แหนบเงินคีบสิ่งมีชีวิตแปลกๆที่รูปร่างคล้ายไส้เดือน เขาโยนสิ่งมีชีวิตนี้ลงไปในแก้วที่มีของเหลวสีเหลืองเหนียวๆและทำให้มันร้อนขึ้น แองเจเล่เปลี่ยนเป็นห้องทดลองในไม่นานมานี้ เขารวบรวมสิ่งมีชีวิตและพืชที่น่าสนใจในการทำวิจัย นอกจากนี้ห้องทดลองยังสามารถใช้ทดสอบยาได้อีกด้วย แองเจเล่ได้บอกให้ซีโร่ถอดรหัสข้อมูลเมื่อเขาอ่านม้วนคาถาที่เขาได้รับจากตระกูลโจเนส ซีโร่ถอดรหัสเสร็จหรือยัง แองเจเล่ถาม ถอดรหัสเสร็จสิ้นแล้ว ยาหายากระดับกลาง น้ำเหม็นเขียวเดมอน อะไรนะ ข้าคิดว่ามันเป็นยาต้นไม้สังหาร โอนข้อมูลเข้าสมองข้า แองเจเล่หลับตา เขารู้สึกถึงการไหลเวียนของข้อมูลมากมายระหว่างการส่งผ่านข้อมูลเข้าไปยังสมองของเขา ยาที่เพิ่มพลังจิตคุณ ผลข้างเคียงไม่ทราบ ที่มาไม่ทราบ วัตถุดิบหลัก หนามของซิซิน ขนของนกนางนวล ทะเลทราย และหัวใจเปลวไฟ หัวใจเปลวไฟ แองเจเล่ตกใจ แล้วก็รู้สึกผิดหวัง มันเป็นคริสตัลพลังงานสูงที่สามารถหาได้จากแมกมาลึกเท่านั้น ความหายากของมันอยู่ระดับเดียวกับหัวใจแห่งพฤกษา ต้องมองหาวัสดุทดแทน <coughs> ตัดฉากนะครับ 10 วันต่อมา แองเจเล่ก็ตัดสินใจซื้อวัสดุพื้นฐานบางอย่างจากตลาด และปรุงยาบางตัวเพื่อแลกทรัพยากร แต่เขาไม่แน่ใจว่าเขามีทรัพยากรพอที่จะแลกหัวใจเปลวไฟที่พบในหอคอยการค้าหรือไม่ ราคามันค่อนข้างสูง แต่เขาไม่สามารถหาวัสดุทดแทนได้ ก่อนที่แองเจเล่จะขายยาเสียงผีที่เขาทำลิซาเบธก็ส่งคนมาให้วัตถุดิบสำหรับยาเดมอนให้กับเขารวมถึงวัสดุหายากอย่างหัวใจเปลวไฟ มันเป็นวัสดุราคาแพง แต่ลิซาเบธไม่ได้ขออะไรตอบแทน น้ำเดมอนนั้นยากที่จะทำ ลิซาเบธทำดีที่สุดของเธอ และแองเจเล่มีโอกาสที่จะลอง10 ครั้ง มันเป็นครั้งแรกที่แองเจเล่จะทำยานี้ และเขาไม่คุ้นเคยกับวัสดุ ดังนั้นเขาจึงต้องระมัดระวังในการทำ ลิซาเบธไม่รู้ว่าทักษะแองเจเล่สูงกว่าผู้เชี่ยวชาญยาทั่วไป แองเจเล่บอกคนที่ลิซาเบธส่งมาที่นี่เพื่อรับเลือดแรดบริสุทธิ์กลับไป และกลับไปที่หอทดลองของเขา มันใช้เวลาประมาณ10 วันที่คนแคระสร้างจุดยาม 4 จุดเสร็จสิ้น มีหอคอยหินสูง 5 เมตร ข้างจุดแต่ละจุด หอคอยมีสีเทาและมีห้องถูกสร้างไว้เพื่อคนอาศัยภายใน ผู้ฝึกหัดและอัศวินที่ผ่านการทดสอบได้มาถึงจุดยามแล้วรวมถึงแนนซี่ หากพวกเขาเสร็จสิ้นการแก้ไขสัญญาและจัดการชีวิตส่วนตัวของพวกเขาก่อนที่จะย้ายเข้าไปในหอคอยหิน แนนซี่อยู่กับแม่มดฝึกหัด อีวานช่วยเธอทำสัญญารับใช้และเธอก็กลายเป็นคนรับใช้คนแรกของแองเจเล่อย่างเป็นทางการ คนรับใช้มีค่าแรงสูงกว่ายาม แองเจเล่ยังมองหาผู้ช่วย แต่เขามีเรื่องสำคัญที่ต้องจัดการในปัจจุบัน เขาได้บอกให้คนแคระสร้างห้องทดลองใต้ดินและย้ายอุปกรณ์ทั้งหมดเข้าไปข้างใน นอกจากการทดลอง การจัดเก็บวัตถุดิบ และจำลองกระบวนการปรุงยา มีเพียงสิ่งเดียวที่เขาทำคือการตรวจสอบสิ่งมีชีวิตที่เขาเก็บไว้ในถังที่ยังมีชีวิตอยู่ มันไม่ได้ขัดต่อกฎพ่อมดแสงที่ทำการทดลองกับสิ่งมีชีวิตที่ไม่ฉลาด มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่สงบสุข ยามจะผลัดกันลาดตระเวนรอบทะเลสาบและบ้าน แนนซี่รับผิดชอบในการซื้อวัสดุสำหรับอาหารเย็นและขายยาที่หอคอยการค้า ลิซาเบธจะส่งวัสดุและทรัพยากรให้แองเจเล่เป็นครั้งคราว และในทางกลับกันแองเจเล่ก็จะส่งเลือดแรดบริสุทธิ์กลับไปให้เธอ หลายเดือนผ่านไปโดยที่แองเจเล่ไม่ทันสังเกต จบกับตอนที่100เอ้ย2 100 <laughs> ติด100 204นะครับ ก็เดี๋ยวไปต่อต่อไปครับ